ฮัลโหลพี่น้อง สวัสดีคุณผู้ฟัง บ่าวบอยใช้กล้องอิหยังถ่ายน่ะว่าซั้น หน้าเจ้าคือดำแท้ คัน iPhone น่ะพี่น้องเอ้ย มันฆ่าเจ้าของโลดแหละ แคน แคน ไปลี้หยังหั้นน่ะ ต้องใส่เสียง ต้องใส่เสียงพี่น้อง
อัดประตูกำกับมาซั่นน่ะ
เมื่อยขับรถมาก็ยังบ่ได้พักเลย
โล่งคักอีหลี
โค้งพู้นใด
โค้งใส่นั่น
ออกมาจากโค้ง อั่น
อ๋อโค้งขึ้นลัก
เซโนพู้นแล้วก็ลงมาพี้
โค้งขึ้นเซโนบ่เออก็เรียกโค้งขึ้น
ก็บ่ได้ไกลปานใดดอกครับ ฮ้วย ก็เพื่อฮอดพี้เนาะ เว้าหมายถึงจากบ้านน่ะไป
อ๋อ
ไปเซโนก็บ่ได้ไกลปานใด
แต่เซโนโค้งพุ่นแล้วไกลนึกว่าลุงออกมาใส่ซุยแล้วก็ออกมาใส่หัวหินกาวแล้วก็
โค้งมา บ่
โค้งขึ้นหลักสาม
มาเลาะ เอิ้ม อยากมาเบิ่งนะ อยากรู้ว่ามันสิจั่งใดหั้นนะ
แต่เก่าน่ะก็ทางหมุนเติบไปได้แต่เก่าแล่นไปตลอด <laughs> แต่จักแลย้านเขาเฮ็ดทางใหม่บ่
ยังบ่ได้พักผ่อนซ้ำพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
สบายดีลุง
เออ สบายดี
สบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็
ไปลี้หยังในหลังพ่อน่ะ ออกมาดู
ลุงบอยเพิ่นได้มาเยี่ยมยามหลานอีก
โอ๊ย
มาพี่
แล้วมื้อนี้ก็
มาพี่
โพด
ไปหาไปหาเอาไปหาลุงเด้อ
คันว่าย้านเพิ่นยังโทรหา คันว่าย้านเพิ่นยังอยากไป มันอิหยังกันแน่
บ่ได้ย้านดอกบ่ได้ย้าน
ตอบลุงนะแม่ลูกตอบลุงนะแม่
อายมันอ้า
ตอบมาก่อนว่าไผตัดผมให้นั่น
ไผตัดผมให้
ฮะ หยังเพิ่นคือตัดแนวนั้น
แบบเด้นี่เด้นี่ไผตัดให้นี่
บ่ อย่าก้มหน้าเวลาเว้านั่น
สบายดีป้าลุงลูกไว้
บ่เอา สิมาก้มหน้านั่น อยู่ช่องสาวบัวไลเป็นแนวใด คือเว้าเป็นแท้ มันต้องเจอ <coughs> เราสิมาเบิ่งแนวเราอยากได้พี่น้อง สิเอาต้นดอกดาวเรืองมาปลูก บ่ได้ดอกมัน เออ ต้นอันนี้ก็มี นี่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  นี่ ต้นอิหยังเกาะตานี่นะ
ต้น
นี่
แต่ว่าเด้ เวลาบ่เคยปลูกดอกไม้
เห็นอยู่นะนำวัดน่ะ
อ้าต้นต่ำๆนี่ดอกหลายอีหลี
ยังบ่ได้พักได้ผ่อนซ้ำ เสลยของฝากพี่น้องเอ้ย เอาของฝากมา ป๊าด ตัวใส่น้ำมะลิซะเนาะ ได้ยินแต่เสียงแมงซอน นี่นี่นี่ ผักเสริมนี่คือบ่จิ้มมันไปปลูกทางใหม่นี่ สะระแหน่ โอ้ย คิดเห็น เห็นสะระแหน่แล้วคิดฮอดอีแม่เดะ ผักอันนี้หายากยากพี่น้องเอ้ย ก่อนสิไปเปิดอันของฝากก็มาเบิ่งก่อน นี่เด้นี่มัน ซื้อหลายปานใดเกาะมันนะ ฮะ อืม หนึ่งพัน นี่เด้นี่ ลำ มีโครงการสิปลูกมัน เออ ก็ยินดีนำเธออยู่ โอเค มีแนวคิดดี มันเกี่ยวบ่วะ ลำยะ ลำน้อยแล้วหัวสิน้อย ลำใหญ่แล้วหัวใหญ่
โดย
มันเกี่ยวอยู่
แม่นบ่เนาะเกี่ยวกันอยู่บ่
จักขน้อยก็บ่เคยปลูกลุงแต่ว่า
เคยเห็นแต่ลำใหญ่ใหญ่ตะ
ขน้อยขน้อยก็ว่าซั่นแหละยันลำน้อยนี่ยันลำหัวบ่ใหญ่หน่อย
โดย ส่วนหลายมีแต่ซ้ำพี่นะ
อืม
เออ
ต้นนี้บ่ ต้นสั้นนี่บ่
เขาจะเอา จะเอาแต่ตัวใหญ่มันก็จะนับใส่
ธรรมดามีแต่แบบใหญ่แล้วก็จะปลูก
ไป ไปแกะของฝากนะ ย่างลบย่างลี้อยู่ บ่ต้องไปใกล้เด้อบัดนี้เด้อ
ปลาโย ปลาโย
บ่ต้องไป บ่ต้องโทรอีก
ตอนจับมาแล้วกระถางแกนไว้
โล่งหมดเลย
หนึ่งเอาไปสากแบตโทรศัพท์เอ้ย
อืม
เอา
ไคแหน่เนาะบัดนี้บ่หนักแหน่
กระสอบเขาเราออกแล้วแป้นมาเนี่ย
อืม
ยุ่งกับมี
เออแท้แล้วยุ่งกัน
ปิดประตูแล้วบ่เล้านะ
ยังยังกำลังเฮ็ด มาได้บ้านผับมันก็ได้อันเดียว
เออนี่แหละนี่ห้างใกล้ๆเลยห้างค้าใกล้ๆ
ในไส
จักไปเขียนได้อยู่กี่ว่าจะเอาไม้คัดเอาบ่ละน้อยหลาย
ยังบ่ได้ประตูเลย ก็น้อยว่าอยากเอาไม้คัดเอาเลยมาคิดเบิ่งว่าบัดไข้ออกไข้ออกเป็นจั่งนี้
บ่บ่ต้องขัดดอก
ตีบานผับใส่นี้แล้วครับ
ใส่ประตูสังกะสีหั้นแหละ
สาม
โดย
สามบานผับสามอัน
ฝนสาดเด้อบัดนะ หั้นบ่สาดดอก เนาะ บ่สาดดอก
ไม้ก็เรืออยู่ลูกข้างหลังตีใส่ก็ได้อยู่
อือ
ครับแต่จะตีจงไว้แต่ว่าเอาเต็มกรอบกำลังตีให้
ใส่กระสอบไว้เลยบ่
โดย
ใส่ไว้ก็ดี
ตีใส่รถไอ้มีอย่างว่าก็ตีแซมใส่รถ
โย
โดย
นายว่าตีใส่บนถึงที่ก็แบบนี้ไหม
นี่แหละไม้ ไม้ที่เรือนี่แหละนี่แหละนี่
ใส่ประตูอันนั้นแหละ สังกะสี
โดยโดย
มีแต่เฮาก็หาไม้เห็ดห้องเห็ดห้างมันน่ะเอาเอาสังกะสีมาเติมใส่
แม่ที่ว่ารักซีเรือนี่แหละต้นเรือ
แผ่นใหญ่บ่
ก็บ่ใหญ่ปานใดลูกมันใช่บ่
มามามาแกะของฝากนี่
ทุกคนมื้อนี้ก็ลุงบอยเพิ่นได้ซื้อ
ของฝากจากกรุงเทพ
ปะลุงครับ
ของฝากมาต้อนหลานเพิ่นก็ได้มาเยี่ยมมายามลูกเพิ่นพร้อมน้องแคน
ว่า
มาก็เจอไปดอกหนึ่งก็ไห้ญ้อยโลด
เป็นลูก
มะลิไห้
โอ้ย <laughs>
นั่นแหละมักก้มหน้าหลาย
เออเซ่
โดย
คันเว้านำก้มหน้าโกโซโกโซ
ก็ ผู้ขาก็ได้
สาวบัวไลมาเพราะว่าเว้าแจ๊แจ๋เขาว่า แม่นอีหลี
โดย
โอ้ย
ผู้ขาก็ได้รับแล้วอืมขนมก็หลายอย่างปะลุงก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้
เอาออกมาเบิดดูมันมีหยังแหน่เราก็ลืมเบิ่ง
อปะลุง
เอลเซ่
เมตตาได้มาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูครอบครัวผู้ข
มาม่า
มาม่าน่ะสองแพ็ก
า
ตัวหนึ่งน่ะมันขาด
โดย
ตัวหนึ่งนะมันติดสกอตนะตอนดึงสกอตมันกวาดขึ้นเลยเด้มัน
อืม
โดย
ก็ได้หา
ขาก็ดีมกดีใจหลายๆ
ไวๆไอ้แค้นกับตีโตไวๆบาดนี้
บ่เอาแล้วบ่แฮปปี อืม
โดย
<laughs> ไวๆอีกหนึ่ง
อืม
ถุง
อืม
อ่า
ตัวนี้ปีโป้
ของ ขนมถุงหนึ่งปีโป้
ปีโป้หนึ่งถุงตัวนี้ไว้ถ้าหนูน้อย
น้องนัด
หนูน้อยทั้งแพตตี้ก็ได้
เด้อ
น้องนับ
โดย
อืม
พาน้องมาลูกล่ะ
ตัวนี้
ย้านอึกกระทึกพี่น้องเอ้ยแบบแตก
ขนอ
โดย
โคบโลด
ขนอรสหมูสับ
ปานลูก ปาน ปานเขียด
ป้าก็ขี้มูกนะขี้มูกขี้มูกขี้มูก
โดย
คะนอน่ะสิว่าเฮ็ดแนวใดวะกินนี่วะ
เบิ่งเบิ่ง
ขนอนี่เนาะ
บ่เอาปี
บ่ค่อยได้ใช้อาหารเนาะ
โดย
มีแต่ต้มผัดแกงทอด
เวลาเห็ดกินนั่นแหละมีผัดทอดยำย่างแกงต้มตุ๋น
เบิ่ง
ย่างได้สามมัดเลย
<coughs> แกะออกให้เด็กน้อยขนม
เออ
นั่น
ได้จักโตกบน่ะ
ตมตมตม
แพตตี้ได้อยู่กบ กะปูกะปูตาบอดโอ้ยแม่นคักเด้
จะจบนั่งลูกหล่ะ
นั่งจุดนี้ลูก
นั่งจบได้ลูก
เอากินขนมนะนั่งลง
ติ ขนม
แพตตี้
มานั่งข้างหน้าพี่ก็ได้พี่
เออมานั่งข้างหน้า
นั่งข้างหน้าไอ้แคนพี่
ร้านละ
เออเข้ามานั่งรถกินขนมนั่นเร็ว
ขนม
ใจเด้อ
แกขึ้นรถ พอตา <laughs> พี่มานั่งพี่สิถอยออกไปยัง
ที่มานั่ง
ยังหน้าแตก
เรื่อย เลย
เอาลูก มานั่งแก
เอาอันแกปีโป้ให้มันบักอันขี้ดื้อนะทางหลังนะ
นี่ละ
โดย
เมา
ตัวนี้เอาไว้กิน
อัน ไม่มันทางตาเอื้อยแก่งถึงมือนะจุบตัวนี้ก็ถึงตา
ยามแมลงก็ได้ เออ
ไปซื้อในส่วนของมันนะ
อะไร
ลำมันนะ
ลำมันในขางหนทางนี่
เออสวนตัวนั้นบ่เขาเจ้ากลหรือบ่
โดย
โดย
โดยกลแล้ว
โดย
อ๋อลืมสังเกตเนาะขี่รถมา
น้องนั้น น้องนั้นเลยเนาะ
โดย น้องนั้นเฮ็ดได้เอาลูก
โป๊ะโป๊ะ
เอาน้อยๆนะมันรับบ่
นอน
นอนอยู่ในไสเดี๋ยวนี้
โดย
นอนอยู่ใน
ปีโป้ป้าดหลายอันเติบ
เป็นหักแล้วพากันอันลงไปเอาปลาซิว
ลำมันที่ว่าหม้องงามๆนั่นเด้ลุง
อืมอืม
แต่ว่าข้างนอกก็ขาเอาอีกมันเพราะว่าเพิ่นตัด
เขื่อนพา
ลำข้างนอกแล้วว่าขาเอาเบื้องนี้อีก
อืม
เขื่อนพา
เพิ่นยังบ่ทันตัดเพิ่นตัดตัวนั้นก่อน
ผงชูรส หนึ่งกิโลกรัม
แพตตี้จอมแก่น
อ่า
เออผงชูรสกินลงไปกินอยู่หัวลกหัวหล่อนพู
ผงนัว
โดย
กินอยู่หัวคุพู
แห้ง
ร้านก็ได้กินตัวลุงซื้อใหายให้แล้ว
โดย
นะ
โดย
ตัวนี้ก็มัด
ขนอนเอาไว้พัดไว้ใส่ทอดใส่หยัง
โดย
โดย
เผื่อว่าเวลาเขาบ่ไล่มาต้มข้าวเปียกอิหยังก็ใส่ได้
เวลา โดยเวลาเขาสิย่างนั่นย่างนี่เขาก็เอาตัวนี้ลงก็ได้เลย
โดย
ยำย่างแกง
อืม ใส่ย่างก็ได้บ่
โดย
โดย มีผัดทอดยำย่างแกงต้มตุ๋นและอื่น
เงียบพี่น้องสังเกต
โดย
ๆใส่ทอดไข่ก็ได้
เงียบ แคน
เออกินขนมตัวตัวไอ้เลย โดย
หายไปแล้วนะฮะรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โดย
เจอกับ เสียง หายย่อยเหรอ
โดย
ตัวนี้ไวๆตัวนี้
สบายดีพ่อจอย
จะเป็นหายไวคัก
อะไรนะ
ต้มกินมื้อแลง
ของเห็นอยู่ว่าลุงมากแล่นลี่โอ้ย
อ๋อ
เออ
ไปช่วย หนาหมู
จะแม่นบ่คือคัก
พากันหลีดเพิ่นบ่เห็นเลย
บ่ต้องไปเด้อบัดนี้เด้อบ่ต้องไปบ่ต้องโทรหาอีกพร้อม
<laughs>
ตาย
ตอบลุงหน่อยไหม
ตอบลุงแม่ลูก
ไปคือเก่าไป
ต้องไปดอกบ่ต้องอยากไป
อันน่ะดูหน่อย ขนม ดูกิน
แกกินโลดแพตตี้
ขอบใจเพิ่นนะ
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
ขอบคุณคุณป้า
ขอบคุณครับพี่
ที่
หลายๆเด้
ขอบคุณป้าหลายๆ
อ
ซื้อของมาฝากหลาน
ที่
ขอบคุณ
ส่งของมา
หลายๆเด้อป้าลุงที่ว่าได้มาฝาก
ส่งของฝากมาให้ร้านก็ขอให้ส่งมาร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ซื้อ ของมาฝากให้หลานเบิดทุกทุกคนเนาะแล้วก็
เออ
ลูกหลานก็ได้หับ
ทั้ง
สังเกตแถว
แล้วปะ
ครอบครัวพ่อลูก
แคน
ลุง
โฮก
เออ
แคนแนมมาพี่
ก็ได้รับแล้วที่ว่า
แนมมา
ลุงบอยที่ว่าได้เป็นสะพานบุญ
ยิ้ม ยิ้ม
เออ
ให้หลาน
พร้อมอย่าบึ้ง
ผู้ข้าก็ดีมกดีใจ
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มแหม่
หลายๆที่ว่า ลุงบอยได้มาอุปถัมภ์นำเบ
ตายบัดนี้พี่น้อง สิไห้อีกแล้วเนาะ
ลูกหลาน
ิดทุกสิ่งทุกอย่าง
ไห้เดี๋ยวนี้
ดีมี
ครั
ให้โลด
ผู้ข้าก็ภูมิใจในชีวิตของผู้ข้าผู้ข้าก็บ่เคยได้แบบนี้
<laughs> ยิ้มให้ลุงเบิ่งดูไอ้แคน
คือสิบ่ได้ ถึงวันนี้จักสิพาลูกกินหยังอยู่หยังต่อมาก็ ผู้มื้อนี้ก็
โอเค ขอบคุณพี่น้องเบิดทุกคนที่ติดตามพี่น้อง
ดีใจหลายๆ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้เด้อป้าลุ
ขออยู่ดีมีแฮงเด้อป้าลุง
ง
มีการเหลือตามาอีกพี่น้อง
รับชมช่อง
เหลือตาแน่มาพี่
เด้อเงินทองหลั่งไหลมาหา
น้ำตากลับหน่วยเริ่มสิไหลอีกแล้ว
แล้วก็ขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อสำหรับของฝากน้องแคนแล้วก็
โอ้ย ดังๆแน่
ของ
ดัง
ดังๆลูก
ของบอต้านำบ่ลุงเอ้ยของหนูน้อยปาตี้นำ
อ้าวๆแพตตี้ ขอบคุณ
มาลำรวยเด้อ
ขอบคุณเด้อป้า
ขอบคุณนะป้า
เออ นั่นนี่แหละลูก
ขอบคุณนะป้า
ป้าไปจิ้มอัน เออป้าไปจิ้มอันดอกไม้ให้ลุงป้า ลุงสิพาเมื่อ
ไป
ไปนายลูกลุง
เอาเสียมเลยเหรอ
อืมเอาเสียมจำเอา
เอาขึ้นมันเป็นเบ้าเด้อ.